ทำไม New Law Society ยังให้ทนายดาวรุ่งทำงานเอกสารอยู่อีกล่ะคะ นึกว่าจะมีหน้าที่แค่สัมภาษณ์ออกสื่อ แต่งตัวหล่อๆเป็นโฆษก เป็น brand ambassador หรือไม่ก็รับเฉพาะงานใหญ่ๆที่ได้ค่าตอบแทนสูงๆ
นี่ในสายตาคุณเนี่ย คงมองว่าผมเป็นทนายบ้าเงินที่ละทิ้งอุดมการณ์ไปแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ฉันพูดแรงไปหน่อย ฉันขอโทษ
ช่างมันนะครับ คุณจะคิดยังไงเนี่ยมันก็เรื่องของคุณ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอาจจะเป็นคนแบบที่คุณพูดจริงๆก็ได้
ฉันก็ขอโทษคุณแล้วไง คุณจะอะไรอีก หรือว่าอารมณ์เสียที่ลูกความของคุณกำลังจะแพ้คดี แต่ถ้าลูกความของคุณเขาทำผิดจริง เขาก็ควรได้รับโทษตามกฎหมายมันก็ถูกแล้วนี่ คุณเป็นทนายคุณก็น่าจะรู้ดี
ดูคุณมั่นใจจังเลยนะครับว่าลูกความผมเนี่ยเป็นฝ่ายผิด ศาลยังไม่ตัดสินซะหน่อย คุณมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินว่าลูกความผมเนี่ยเป็นคนผิด
ฉันไม่มีสิทธิ์ แต่ฉันมีหลักฐาน ทั้งบาดแผลของคุณเพชรมณีที่ถูกทำร้าย ทั้งผลตรวจร่างกายแล้วก็พยานบุคคล หรือว่าถ้าคุณคิดว่าลูกความของคุณไม่ผิดก็หาหลักฐานมาแย้งสิ แล้วก็ไปสู้กันในศาลนี่ คุณจะทำอะไรอะ ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย เดี๋ยวฉันพาไปทำแผลที่ห้องพยาบาล
นี่ไงคุณ ผมมีแผลแล้ว แล้วถ้าผมไปตรวจร่างกายตอนนี้เนี่ย ผมก็จะมีผลตรวจร่างกาย และอีกอย่างนะคุณ ตอนนี้เนี่ย เราอยู่กันสองคน ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดอับ ไม่มีกล้องวงจรปิดสักตัว ถ้าผมไปแจ้งความว่าคุณทำร้ายร่างกายผมเนี่ย โดยที่คุณไม่มีพยานอื่นมาหักล้าง มันจะหมายความว่าคุณเนี่ยเป็นคนทำร้ายร่างกายผมเหรอ จริงไหม
ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย